สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์ด้วยนะครับหากมีโฆษณาแล้วไม่ยาวจนเกินไปอย่ากดข้ามโฆษณานะครับดูสักครู่ก็ยังดีครับจะได้เป็นแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับแล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ บุษบาแม่ม่ายหัวใจแกร่งตอนที่สองร้อยเจ็ดอินเดีย อ่านโดยนุไอศูนย์ พิธีก่อนงานแต่งงานจัดขึ้นที่บ้านหนุมานตามกำหนดทุกคนอยู่ในห้วงแห่งความสุขมีเพียงคาตริที่ดื่มเหล้าจนเมามายและเมื่อเขาเมาได้ที่เขาก็ขึ้นไปยืนบนตั่งแล้วร้องเพลงเสียงดังจนทุกคนต่างหันไปมองกัมโมรีบวิ่งไปดึงแขนให้เขาลงมาแต่คาตริไม่ยอมคาตริแนะนำตัวเองว่าเป็นอดีตประธานชุมชนและเป็นประธานที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา คาตริบอกอยากจะแนะนำบุษบาในเมื่อจัดงานแต่งงานแล้วก็น่าจะจัดงานแต่งงานให้ลูกสาวด้วยเลย หนุมานไม่พอใจพูดเตือนคาตริให้พูดจาด้วยความระมัดระวังลาลาดึงหนุมานไว้พร้อมกระซิบให้เขาใจเย็นๆกัมโมพยายามดึงคาตริให้หยุดพูดแต่คาตริไม่ยอมเขาสะบัดจนหลุดจากการเหนี่ยวรั้ง เขาลงจากตั่งแล้วพูดต่อไปว่าเมื่อบุษบากับหนุมานแต่งงานกันแล้วทั้งสองคนก็อยากจะใช้เวลาแสดงความรักต่อกันพวกเขาก็จะไม่ต้องการให้ลูกอยู่ใกล้ๆ แล้วอย่างนี้มินิจะไปอยู่ที่ไหน มินิเดินเข้าหาคาตริเธอพูดกับคาตริว่าเธอจะพูดกับเขาด้วยความเคารพกัมโมว่าไม่ต้องห่วงชีวิตเธอให้เขาห่วงตัวเองจะดีกว่ากับการทำตัวแย่ๆแบบนี้ คาตริยังไม่ยอมหยุดเขาบอกว่าเขาแค่อยากจะถามบุษบาว่ากำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่จะเริ่มใหม่ทุกอย่างได้จริงๆหรือแล้วเขาก็หัวเราะยียวน พินกุทนไม่ไหวตรงเข้าหาคาตริเขาตะคอกใส่คาตริว่าหากพูดถึงพี่สาวเขาในแง่ไม่ดีอีกจะโดนเล่นงานแน่คาตริหน้าจ๋อยหนุมานรีบห้ามพินกุแล้วตรงเข้าไปกระชากคอเสื้อคาตริเขากัดฟันพูดเสียงเข้มว่าหากคาตริยังไม่หยุดก่อความวุ่นวายเขาจะดึงลิ้นคาตริออกมา กัมโมรีบเข้าไปขวางและขอให้หนุมานปล่อยเสื้อคาตริ กัมโมดึงแขนคาตริไว้เธอตำหนิเขาที่พอเมาแล้วพูดอะไรไม่เข้าท่าชอบหาเรื่อง คาตริสะบัดจนหลุดจากการเหนี่ยวรั้งของกัมโม บุษบาโกรธเดินเข้ามาบอกให้กัมโมพาคาตริกลับไปเสียเธอไม่อยากเห็นหน้าเขาอีกบุษบาหันไปถามมินิว่ามีใครเชิญเข้ามาหรือคนไร้มารยาทเช่นนี้เข้ามาในงานแต่งงานได้อย่างไร แต่ดูเหมือนจะไปกระทบกัมโมโดยไม่ตั้งใจกัมโมไม่พอใจเธอบอกได้รับบัตรเชิญและในบัตรเชิญก็ระบุว่าเชิญทั้งสองคนกัมโมพูดต่อไปว่าเธอรู้ว่าคาตริชอบทำให้เสียบรรยากาศทุกคนไม่ชอบเขาแต่ถ้าไม่ให้เกียรติเขาก็เท่ากับไม่ให้เกียรติเธอด้วย กัมโมบอกบุษบาไม่เข้าใจในเรื่องนี้ บุษบาถามกัมโมว่าไม่เห็นสิ่งที่คาตริทำอย่างนั้นหรือ กัมโมบอกทำไมเธอจะไม่เห็นนั่นจึงทำให้เธอคอยตำหนิเขาแล้วเข้าข้างบุษบาเรื่อยมา และเธอก็ทำงานกับบุษบา เธอว่าบุษบาหนุมานและมินิชอบพูดถึงคาตริในทางที่ไม่ดีตลอดเวลานั่นทำให้เธอเจ็บปวด มินิถามกัมโมไม่ได้ยินที่คาตริพูดเมื่อกี้หรือ กัมโมยืนยันคำเดิมว่าได้ยิน และเธอไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดแต่ถ้าคิดดูอีกทีทุกอย่างก็เป็นอย่างที่เขาพูดกัมโมพูดต่อด้วยความโกรธเกรี้ยวว่าให้มินิรอดูต่อไปหลังจากแม่ของเธอแต่งงานแล้วแม่เธอจะเริ่มเบื่อหน่ายและไม่ต้องการเธออีกต่อไป คาตริได้ยินเมียรักพูดเช่นนี้เขาก็ยิ้มทำหน้าเจ้าเล่ห์ ขณะที่มินิและบุษบาอึ้งไปชั่วขณะเพราะคิดไม่ถึงว่าจู่ๆกัมโมจะกลายเป็นแบบนี้ไปได้ กัมโมยังคงใส่ไฟต่อไปว่าแม่ของเธอกำจัดพ่อเธอไปได้แล้วแต่มินิเป็นลูกสาวอโศกการที่มินิยังอยู่ใกล้ๆบุษบานั่นจะทำให้บุษบาลืมอโศกไม่ได้ ให้มินิคิดดูแล้วกันว่าแม่ของเธอจะทนเห็นหน้าเธอได้อย่างไรมินิทำหน้าเศร้า กัมโมพูดถึงหนุมานว่ามินิรักหนุมานมากใช่ไหมคิดว่าหนุมานรักเธอจริงๆอย่างนั้นหรือใครๆก็รู้ทั้งนั้นว่านี่เป็นแผน หากคิดจะควบคุมแม่วัวก็ต้องควบคุมลูกวัวให้ได้ก่อน นาอีมทนไม่ไหวบอกให้กัมโมหยุดพูดแต่กัมโมไม่ยอมหยุดเธอบอกวันนี้ความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผย นี่คือครอบครัวของเขาครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแต่คอยดูต่อไปก็แล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอทำนายอนาคตพวกเขาได้เลย กัมโมหันแซงพูดขอโทษหนุมานว่าเธอขอโทษที่พูดมากเกินไปหากเขาไม่พอใจก็ตั้งข้อกล่าวหาเธอกับคาตริได้เลย กัมโมบอกในเมื่อไม่เคารพสามีเธอเธอก็อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วกัมโมก็ดึงแขนคาตริให้เดินออกไป ทุกคนในงานพากันเงียบ ขณะที่บุษบาอยู่ในอาการทั้งเครียดทั้งสับสนเธอกลัวมินิจะไม่เข้าใจเธอและอับอายสิ่งที่คาตริกับกัมโมก่อขึ้นกลางงานบุษบาจึงเดินขึ้นไปข้างบน หนุมานและคนสนิทพากันเดินตามขึ้นไปส่วนแขกคนอื่นๆทยอยเดินออกจากงาน ที่ชั้นล่างเหลือเพียงมินิกับมิกกี้ที่ยืนอยู่ด้วยความรู้สึกสับสน คำพูดของกัมโมยังคงดังก้องอยู่ในหู แต่เมื่อเธอเห็นมิกกี้ยืนมองเธอด้วยสายตาแสดงความเป็นห่วงมินิจึงรีบแสร้งยิ้มแล้วพูดว่าเขาก็พูดเรื่องไร้สาระมันเป็นนิสัยเก่าของพวกเขาที่ชอบทำลายความสุขคนอื่น มินิบอกงานวันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเธอต้องเคลียร์ของ เธอบอกมิกกี้ว่าพรุ่งนี้ยังมีงานอีกเขาต้องมาแต่เช้า มิกกี้ไม่พูดอะไรเขาได้แต่จ้องมองด้วยความห่วงใย มินิแสร้งหัวเราะทั้งที่น้ำตาเอ่อคลอว่าเขาจ้องมองอะไรเธอเธอบอกให้เขากลับไปก่อนเธอจะขึ้นไปข้างบนแล้วรอยยิ้มก็จางหายไปจากใบหน้ามินิคงเหลือแต่ริ้วรอยความเศร้าก่อนจะพูดว่าตอนนี้แม่ของเธอกำลังเจ็บปวด แล้วมินิก็ทำท่าจะเดินขึ้นไปชั้นบน แต่มิกกี้ก็พูดขึ้นทำให้มินิชะงัก มิกกี้ถามแล้วมินิไม่เจ็บปวดหรือมินิยิ้มแล้วตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าบ้าหรือเปล่าทำไมเธอจะต้องเจ็บปวดด้วยคนพวกนี้ก็มีความคิดแบบนี้ เธอไม่สนใจสิ่งที่พวกเขาพูดหรอกมิกกี้ประสานสายตากับมินิเขาจ้องมองฝาม่านน้ำตาที่เอ่อล้นดวงตามินิเข้าไปถึงจิตใจที่ตอนนี้เปราะบางจนเกือบแตกสลาย แล้วมินิก็บอกว่าเธอจะขึ้นไปข้างบนเธอลามิกกี้ว่าเจอกันพรุ่งนี้มิกกี้ได้แต่พยักหน้าช้าๆสีหน้าเศร้าสร้อย ภายในห้องนอนทุกคนรายล้อมรอบบุษบาที่นั่งกอดเข่าอยู่บนเตียงชามมิ่งบอกอย่าไปสนใจคนอย่างคาตริ นาอีมพูดเสริมขึ้นว่าบุษบาก็รู้จักกัมโมดียังไงกัมโมก็ต้องเข้าข้างสามีเธอ มินิเดินเข้ามาในห้องบุษบารีบหันไปหาลูกสาวแล้วสวมกอดเธอทุกคนพากันเดินออกจากห้องเมื่อหนุมานส่งสัญญาณบอกทุกคนให้ออกไปก่อน ในห้องจึงเหลือเพียงหนุมานบุษบาและมินิ บุษบาถามมินิด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่ามินิคิดว่าเธอจะเป็นอย่างที่กัมโมพูดหรือเปล่า เธอจะห่างจากลูกสาวได้หรือพร้อมกับลูบใบหน้ามินิด้วยความทนุถนอม มินิตอบจะเป็นไปได้อย่างไรเราสองคนเหมือนกันใช่ไหมเธอเข้าใจแม่ดี บุษบาบอกเธอจะไม่แต่งงานแน่ๆหากมินิไม่เห็นด้วย มินิคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเธอไม่มีใครสำคัญไปกว่ามินิ มินิยิ้มแม้จะเป็นรอยยิ้มเศร้าๆก็ตาม บุษบาหันไปมองหนุมานหนุมานบอกนั่นคือเรื่องจริงสำหรับเขาก็เหมือนกันมินิมาก่อนเสมอ บุษบาถามมินิอย่างจริงจังว่าหากมินิต้องการให้ยกเลิกงานแต่งงานเธอจะยกเลิกทันที มินิบอกเธอไม่ต้องการแบบนั้นมินิยิ้มแล้วบอกว่าเธอทำงานหนักมากเพื่องานนี้แล้วหันไปบอกหนุมานให้ช่วยบอกว่าที่เจ้าสาวของเขาหน่อยว่าเธอจะไม่ยอมเสียแรงเปล่าแล้วเธอก็จ่ายเงินล่วงหน้าไปหมดทุกอย่างแล้วด้วย งานแต่งงานต้องดำเนินต่อไป แล้วมินิกับบุษบาก็สวมกอดกัน ครู่หนึ่งใบหน้ามินิที่ระบายด้วยรอยยิ้มก็กลายเป็นเศร้าและวิตกกังวลโดยไม่มีใครเห็น มินิเรียกรอยยิ้มกลับมาอีกครั้งเธอผละออกจากอ้อมกอดแล้วขอตัวลงไปเตรียมของเพราะพรุ่งนี้ยังมีพิธีตอนเช้าอีก แล้วมินิก็เดินออกจากห้องไป มินิวิ่งลงบันไดมายังชั้นล่างแล้วเธอก็ต้องชะงักเมื่อเห็นมิกกี้นั่งจ้องมองเธออยู่เขายังไม่กลับ มิกกี้บอกมินิคงจะลืมเรื่องสำคัญไปอย่างหนึ่งคืนนี้สองครอบครัวจะต้องนอนค้างที่นี่จะอยู่จนกว่างานแต่งงานจะเสร็จเราต้องเตรียมที่นอนให้พวกเขา มินิอุทานว่าเธอลืมเรื่องนี้ไปได้อย่างไร มิกกี้บอกมีอย่างอื่นอีกที่เธอลืม มินิทำหน้างง มิกกี้จึงผายมือไปอีกด้านหนึ่งมินิมองตามไปก็เห็นพรีตกำลังถือกล้องพร้อมขาตั้งกล้องของมินิเข้ามาหาเธอพรีตบอกมินิลืมกล้องได้ยังไงพรีตมีไอเดียจะถ่ายวิดีโอแล้วให้มินิพูดถึงแม่และงานแต่งในครั้งนี้มินิบอกเป็นไอเดียที่ดีมากๆแล้วทั้งสองก็สวมกอดกันมิกกี้รีบบอกว่าเขามีส่วนในไอเดียนี้ด้วยงั้นเขาก็มีสิทธิ์กอดด้วยใช่ไหมพรีตกับมินิตอบอย่างพร้อมเพรียงว่าหุบปากแล้วก็พากันหัวเราะ รุ่งเช้าหนุมานค่อยๆเดินขึ้นมาชั้นบนแล้วบังเอิญชนกับบุษบาซึ่งเดินเข้ามาจากระเบียงบุษบาแปลกใจที่หนุมานมาที่ระเบียงตอนเช้าเช่นนี้หนุมานยิ้มอายๆเขาอึกอักครู่หนึ่งก่อนจะบอกว่าเขารู้สึกประหม่ากับการแต่งงานบุษบาบอกแต่เราไม่ได้แต่งงานเป็นครั้งแรก หนุมานตอบถูกต้องเขาแต่งงานครั้งที่สองแต่เป็นการแต่งงานครั้งที่สองครั้งแรกเขาเลยรู้สึกประหม่า บุษบาหัวเราะ เธอถามว่าจะให้เธอทำอย่างไรถึงจะช่วยให้เขาหายประหม่า หนุมานทำท่าครุ่นคิดแล้วตอบว่าชงชาให้เขาสักแก้วจะดีมากเลยบุษบายิ้มกลั้นหัวเราะไว้ จบตอนที่สองร้อยเจ็ด สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์ด้วยนะครับหากมีโฆษณาแล้วไม่ยาวจนเกินไปอย่ากดข้ามโฆษณานะครับดูสักครู่ก็ยังดีครับจะได้เป็นแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับแล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ